หอ
เจ้าบ้าน สี
เขาเหมือนฉายโปรเจคเตอร์เข้าไปที่ตัวภูเขาทอง มาก โอ้ยวุ่นวายวุ่นวาย อ๋อนี่ไงค่ะ ขอบคุณครับ เปิดคลิปด้วยการวิ่งข้ามถนน อุ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้เป็นอยู่ที่ งานภูเขาทอง ใช่ ต้องเดินรู้ทางนี้พี่น้องเดินรู้ทางนี้ เราอยู่ที่งานภูเขาทองนะ งานที่ไม่ได้มีมา4 ปี ใช่ งานที่ไม่ได้มีมา4 ปี5 ปีแล้ว เป็นขับรถผ่านมาแล้วผ่านทางพระปิ่นเกล้ามา วิ่งข้ามมาตรงอัสดาง วิ่งเข้าทางลาดดำเนิน แล้วก็ มาจอดตรงถนนบริพัตร ที่จอดรถเนี่ยแนะนำไม่ได้นะ ทุกคนต้องขับมาแล้วก็ลองดูว่าได้จอดตรงไหนไหม แต่พี่น่ะมาจอดตรงบริพัตร เอาบอกง่ายๆแล้วก็เดินมา ตอนนี้เดินเข้ามา เลยรถเนี่ยที่ขับมาตอนแรกมันเลยจากทางเข้าวัด พระสระเกศนะ พอมาจอดบริพัตรได้แล้วเราก็เลยเดินเข้ามาทางนี้ เขาเข้าไปทางไหนกันวะ เข้าไปได้ป่ะพี่น้อง รถเดินทางนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ไปอะไร
ไม่รู้เลยค่ะ ใช่อันนี้เพราะด้วยความจากเดินตรงนี้เราก็เลยย้อนกลับมาตรงนี้ เราวัดดวงดู ไม่เคยมา ครั้งแรกสำหรับทุกคนหมด พี่หน่องเส้นนี้เส้นหน้าวัดสระเกศมักเส้นเนี่ย ตอนนี้เท่าที่เห็นนี่เห็นขายไม้ตลอด นะคะร้านซ้ายมือเป็นนะคะเป็นร้านขายไม้ตลอดเลยนะ ตอนนี้ขวามือเนี่ยเขาจัดเป็นแบบที่เล่น จะมีเป็น ประลองความแม่นด้วยนะ พี่หน่องเล่นดิ เห็นไหมคะแล้วก็มีตักลูกปิงปอง มีปลาโป่งมีขว้างบอลด้วย
พี่ครับไม่ต้องเล่นขอแค่ดูได้ไหมหน้าตาดีดู
<laughs> สูงวัยเกินกว่าจะเล่นพี่น้องสูงวัยเกินกว่าจะเล่นแบบนี้แล้ว
ถ้ากล้าขายอ่ะ
ไม่แบดตอนที่มาบอกว่าหน้าตาดีอยู่นี่แหละ <laughs> ถ้าบอกว่าสวยนี่แหละเอาเลยหรอใช่นี่จับฉลากเนาะได้เลขถูกตรงกับเบอร์คุณเอาตุ๊กตาไปเลย เฮ้ย อันนี้เหมือนที่เป็นกินที่นู่นนะ ที่สมบัติบุรีอ่ะอ๋อ นี่ของกินค่ะนี่พี่น้องนี่หนมในตำนาน มีเผือกเลยอ่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ งานภูเขาทองปีนี้มีกี่วัน เดี๋ยวขอเปิดโพยก่อนพี่น้องปากอยากกินปากปลาหมึก ครับ เดี๋ยวก่อนขอเปิดโพยก่อนนะ อันนี้เรายังเดินไม่เข้าไปถึง เดินอยู่ข้างหน้าจะมีความยุ่งยุ่งวุ่นวายสักนิดนึง เอ้ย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  โอ้พี่น้องไอ้ตั้มส่งมา วันนี้เราก็จะปะปนไปนะคะ คนมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ แต่ว่ามาเดินงานภูเขาทองที่ห่างหายไปหลายปีแล้วอะ วันนี้เราออกงานกับพี่น้องนะ งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ8 ถึง 17 พฤศจิกายน งานเขาคาบเกี่ยวไปจะถึงวันลอยกระทงนะคะ เมื่อเช้าวันนี้วันที่8ประมาณ6 โมงเช้าก็มีแห่พระแดงขึ้นไปผูกที่ องค์พระเจดีย์ภูเขาทองด้านบนเนี่ยค่ะ นี่เดินเนี่ยยังไม่ถึงทางเข้าวัดเลยนะพี่ อ๋อ พอได้ตึกได้อารมณ์1 ใน 100เนี่ยเดินแบบมีอนงมาเจอพบรักกับคุณพระเลยอะ <laughs> ตึกนี่ใช่เลยแบบนี้เลย แล้ววันนี้คนเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก่อน งานที่จะมีก็มีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและ9สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีรอยประทีปเทียนหอมบูชาพระพุทธเจ้าน้อย มีสัมผัสบรรยากาศ ลานกิจกรรมวัฒนธรรมไทยสี่ภาค มี ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยสุดอลังการ ก็มีการแต่งชุดไทยเดินเที่ยวเล่นงานตลาดย้อนยุคได้ด้วยช็อปชิมชิลของกินกว่า500 ล้าน สนุกกับ เกมงานวัดหลากหลายตะการตาไฟประดับกว่าล้านดวง ที่เป็นอ่านไปหมดเมื่อกี้แต่เป็นไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่เป็นว่า เราต้องไปค้นหากันนะว่างานภูเขาทอง ที่เขาไม่ได้จัดมาร่วม4 ปีแล้วอ่ะเขากลับมาครั้งนี้อลังการขนาดไหน อ่านค่ะป้ายเข้างาน คืออยากซื้ออะไรเลยอ่ะพี่แต่กลัวข้างในมีอะไรเราก็ต้องไปเก็บท้องไว้ไปข้างในก่อนไงพี่น้อง
นั่นแหละ
นี่ครับดูความคนดิ โอ้ ความคน เดินเข้าไปไงอ่ะดูคนดิ พี่น้องคนเยอะมาก ฮะ คือตอนนี้ตอบไม่ได้เลยว่าเราอ่ะ พี่น้องเราจะมาแค่งานแฟร์หรือเราจะเดินขึ้นไปถึงภูเขาทอง หรือเราจะเอายังไงวะเราอ่ะ ทุกคนดิเยอะมากเลยพี่น้อง อันนี้น้ำตาลปั้นค่ะพี่เคยเจอที่วัดสะพานสูงแล้วของเจ้าเดียวกันนี่แหละ ใช่ค่ะ
นี่กินตอนนี้
พี่น้องเดี๋ยวต้องเลียบซ้ายกับเข้าไปตามเต็นท์สีขาว คือตอนนี้อธิบายไม่ถูกว่าคน พี่น้องขอเส้นนู้นหน่อยได้ไหมคะคนเยอะมากค่ะ พี่น้องขอไปถ่าย Golden Mount ก่อน พระบรมบรรพตนะคะ พิจารณาจาก location ของงานเราต้องเดินรอบดูความคนด้วย พี่น้องเราไม่ค่อยเห็นคนเยอะๆอย่างนี้นานแล้วเนาะ นี่ห่มผ้าแดง ดูดิคนต่างชาติ
มาก ขายของก็อะไร
ใช่ดูคนเดินดิ เขาเป็นซุ้มนะคะที่เขาบอกว่า500 ล้านเนี่ยน่าจะตรงนี้นะแถวนี้แถวนี้ พี่หน่องเขามีไหว้พระข้างในนั้นด้วยพูดตรงๆไม่อาจจะพามาเก็บแค่บรรยากาศเนาะวันแรกด้วยความเราไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เนาะพี่นะ แล้วเราอาจจะไม่รู้จะเข้าไปทำบุญหรือเปล่า
แม่ค่อยมาเที่ยวที่เขาไม่มี
จริงๆจริงๆถ้าเราอยากจะมาทำบุญแบบสงบสงบอะเนาะ
บูชาตามมือ
ใช่ค่ะ เราอาจจะต้องเลือกมาวันที่ไม่ใช่งานนะแต่ที่เรามางานคือเรามาเอา feel แต่ถ้าคุณมีเวลาว่างเยอะๆนะคุณก็มาเที่ยว เที่ยวได้ของกินด้วยได้ทำบุญด้วยได้ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุด้วย นะคะ พี่น้องดูนั่นไลฟ์สดค่ะอันนั้นไลฟ์สด โอ้ เขามีไฟด้วยค่ะ ดูอุปกรณ์ของช่องดิฉันสู้เขาไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ตายแล้วตายแล้ว เอาไม่เป็นไร ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีการเดินทาง ถูกไหม โอ้สุดอะพี่น้อง
โอกาส
เขาถ่ายทอดสดเขาต้องใหญ่นี่ค่ะมานมัสการก่อนนมัสการค่ะ
หรือใครขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับไหว้พระเสร็จถวายสังฆทานเสร็จอยากจะห่มผ้าก็ได้นะครับห่มผ้าจะห่มผ้า สีวันศุกร์ก็ได้หรือสีวันเกิดเราก็ได้
อุ้ยตอนเอา พี่น้องคะตรงนี้เป็นส่วนทำบุญ
เรามีสีนะครับประจำวันเกิดทั้งหมด
แล้วด้านขวาก็กลายเป็นขายของ
7 วันนะครับให้เลือกนะ
เอาไหมเราจะบูชาอะไรสักอย่างไหม
สามารถมาห่มผ้า นะครับหลวงพ่อดำได้นะครับ หลวงพ่อดำ
อ๋อนี่วิหารหลวงพ่อดำ
เชิญครับตรงนี้เป็นศูนย์ปัจจัยสำคัญจากวิหารหลวงพ่อดำญาติโยมนะครับที่ได้บูชาพระยอดทองพระดำ
สาธุโอ้ห่มผ้าวิหารหลวงพ่อดำพี่
ก็แวะเวียนขึ้นมานะครับ ด้านบนได้นะครับขึ้นมารับน้ำมนต์นะครับจากหลวงพี่ได้นะครับ
พี่เราอธิษฐานข้างนอกก่อน
เชิญครับเชิญครับญาติโยมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
เราไหว้เร็วอะเนาะ
อาหาร
โอ
ปากอาหารท้องอาหารกาย
้แล้วร้านอะดูไม่ได้เลยเมื่อกี้คืออยู่ต้องเดิน
พูดกันว่าอาหารใจบ้างอาหารบุญบ้าง
แสดงว่าต้องเดินซ้ายเดินขวาเลยพี่
สาธุสาธุ
ไม่ก็วนรอบเดียวพอออกมาก็คือจบแล้ว
ท้องต้องอิ่มครับสิ่งแรกคือท้องต้องอิ่ม
<laughs> เพราะอะไรป่ะเพราะเราพามาดูแต่บรรยากาศไง
อิ่มก่อน
ดูคนดิ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับท้องต้องอิ่มก่อน
โอ้นี่ใครจะ ลอยประทีปวันเกิดก็ลอยได้ค่ะ
อิ่มเสร็จไปครับ ใจก็ต้องอิ่ม ใจก็ต้องอิ่ม
อุ้ยลอยประทีปมีไดไอด้วยอ่ะพี่
ใจอิ่มนะเราจะได้มีกำลังใจ ถ้าใจไม่อิ่มไม่มีแรงใจไม่มีกำลังใจนะครับ
โอ้โห ดูคนดิเราจะเดินถึงร้านพี่น้องจะซื้ออะไรพี่น้องแวะได้เลยค่ะ
ใจที่จะทำงานที่จะประกอบธุรกิจ มันก็ทำให้
ได้พี่ก็รู้อยู่แต่ว่าก็ไม่รู้จะกินอะไร
มันก็ถอย
<laughs> คือเดินแบบ
ดังนั้น เราอิ่มท้องเสร็จแล้ว
ไหล่ชนไหล่เลยอะค่ะงานที่ปฐมเจดีย์ใช่
อันนี้
ปฐมเจดีย์จะมี12แล้วนะ12ถึง20พฤศจิกา
อันนี้ดู
ด้วยการทำบุญ
น่าเดินมาก
นะ
ไม่ปฐมเจดีย์เดินมันใหญ่กว้างแล้วเดินแบบโหเดินเหนื่อย เพราะปฐมเจดีย์เราเคยไปมาเมื่อหลายปีที่แล้วก็เดินเหนื่อยมากพี่น้ำสับปะรดน่าซื้อ แต่มันหวานบ้างอุ้ย แต่ก็เท่าที่มาเจอนะทุกคนก็มาเผชิญชะตากรรมกับบินนะมาเดินความ หลากหลายโอ้พี่น้องเอ๋ย ดูคนดิครับ
แต่ธรรมะก็ต้องมีใจเราถูก
โอ้ยนี่มีเซเว่นน้องมีเซเว่นพี่มีเซเว่นมาส่งเหรอ พี่น้องจ๋าพี่น้องเอาทิชชูมาไหม
ไม่ได้เอามา
เฮ้ยพี่น้องน้ำตาลสดก็น่ากิน พี่แม่กิมไลท์ค่ะ แม่กิมไลท์อ่ะสาเกน่ากินอ่ะค่ะเดินพยายามไม่ค่อยอยากหยุดนะเกรงใจคนข้างหลัง คือจะซูมไม่ว่ายังไงว่าอะไรน่ากินดีเพราะว่าเดินเข้าไปตามแต่ละร้านมันก็เดินไม่ค่อยสะดวก เอาเป็นว่าวันนี้วันแรก ใช่เหรอพี่อ๋อ ต้องมีร้านที่มีความสนใจจริงๆกับพี่น้อง
ของกินน่ะ
หมูกรอบอบโอ่งลูกชิ้นทำมือแล้วนี่เป็นฟู้ดทรัคด้วยอ๋อจริงๆเขาเอามาเป็นฟู้ดทรัคพี่ว่ามันก็สะดวกดีนะเขาก็เอาขึ้นตั้งร้านเลยเพราะในส่วนนี้มันจะไม่มีหลังคาสีขาวๆนะพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่าพอเป็นฟู้ดทรัคอ่ะเขาก็ขับรถแล้วเขาขึ้นตั้งได้เลย อุ้ยแมงกะพรุนลวกจิ้ม กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลย กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลย
เนาะ
เออ กระตากระตาไก่แซ่บ เออ อุ้ยพี่น้องขาย souvenir แล้วก็เป็นเสื้อช้าง เฮ้ยเนื้อผ้าหรือ texture เป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยเขาเข้าใจจับธุรกิจนี้เหมือนกันนะเฮ้ยเขาเข้าใจจับธุรกิจนี้นะเอาเสื้อช้างมาขาย
ไม่มีตู้ไอ้นี่
นี่แหละ เออ อ๋อนี่พี่ทางขึ้น เขาฉายโปรเจคเตอร์ mapping เข้าไปนะคะที่ตัวด้านผนังของภูเขาทอง ที่เห็นนะเป็นรูปพญานาคเขย่าเขย่าอยู่ อุ้ยต้องเดินขึ้นไปอ่ะพี่แล้วพี่คิดดูว่าข้างบนเขาต้องไปอัดกันกี่คนข้างบน
เนาะ
เออ อันนี้เป็นต้องขอประทานอภัยด้วยที่วันนี้เขาเป็นวันงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุแต่เราไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปภูเขาทองด้านบนให้นะคะ มินขอเดินชมแอเรียข้างล่างให้เห็น ว่างานนมัสการที่ไม่ได้จัดมา4 ปีอ่ะพอกลับมามีอะไรตื่นเต้นมีอะไรว้าวหรือเปล่า วัดภูเขาทองมีอะไรให้เราเข้าไปมีให้เราบูชามีอะไรเยอะแยะมากเลยอันนี้บามิยันคัมภีร์โบราณ แต่เนื่องจากวันนี้เราสายเดินงานเดินแฟร์ไม่รู้ว่าเราจะทะลุไปไหนอะคะพี่น้อง พี่น้องดูความคนดิคะ อ๋อ อ๋อแน่พี่นะเขายิงโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนั้น ใช่ นี่แหละเดินทางนี้แหละพี่หน่องต้องไปของกินต่อพี่หน่องเป็นของกินต่อแน่นอนโอ้ นี่ค่ะ เขามี เป็นชื่อด้วยว่าเป็นงานวัดภูเขาทองพ.ศ. 2567 เห็นผ้าแดงเขียนได้ไหมพี่หน่องเราเขียนกันพี่หน่องมีเงินหยอดไหมเอาค่ารถติดมือมาไหม
ไม่ได้เอาถุงมือมาเลยเดี๋ยว
มีเศษอุ้ยแบงค์20
ไม่ใช่คืออย่าเพิ่งคือมันไม่มีปากกาไงปากกา
เอาเหรอ ต้องหาดูอ่ะ พี่หน่องเดี๋ยวเป็นเขียนค่ะข้างบน พี่หน่องจ๋าไม่ได้เลยจ้ะพี่หน่อง ไม่ได้เขียนไม่ติดพี่หน่องต้องพี่หน่องต้องไปขอเขาข้างหลัง เขียนไม่ติดเลยค่ะเขียนนั่งเทียนแบบอุ้ย
ติดไหมคะ นี่ไงติด
พี่หน่องติดโอ้โห
นี่อย่าเอาของพี่เอาต่อนะคะ
หน่องเอาตังค์ใส่ตู้ก่อน perfect มากอยู่ดีก็ได้มาเขียนผ้าแดง แม้กับเซี่ยวแบบงงๆนะเพราะว่าหาปากกากันเพลินมาก
แต่เมื่อกี้พี่หยิบของพี่อันแรกกับพี่นะพี่ว่าจะติด
โอ้พี่น้องสุดยอด
ก็ตั้งใจมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
เออไม่จริงๆทำใจว่าไม่ทันอยู่แล้วถูกไหมคะ
บอกพี่ว่ามันอาจจะไม่ได้นะ
เออ โอ้ยนี่เขาขายกระทงเลยเหรอพี่กระทง80 บาท60 บาทอะ25 บาท เขาจัดงานสวยนะคะตรงนี้เขามีแบบว่าใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูป ถ้าใส่ชุดไทยถ่ายรูปแบบว่าต้องไม่ดึกขนาดนี้เนาะต้องแบบประมาณแบบโพเพหน่อย 4-5 โมงเย็นอ่ะเออ ดูดิเขามีแบบ ให้แบบนั่งถ่ายที่กระทงอุ้ยข้างบนน่ะสวยด้วย ข้างบนเราไม่ได้ขึ้นไปนะคะรอบนี้ ไว้ตอนที่เขาไม่มีคนมาดูสิ ทำบล็อก backdrop เป็นรูปกระทง โอ้พี่อากาศข้างบน open มากดิฉัน เนื่องจากเป็นคนตัวสูงฉันอากาศฉัน open มากค่ะ เฮ้ยกินอะไรอ่ะ เออน่ารักอ่ะพี่น้อง ขายดูดิทำเป็นย้อนยุคไงพี่น้องตลาดย้อนยุคค่ะ น้ำเงี้ยวเหรอ เอาไหม เอาน้ำเงี้ยวไหม
เออ
เออเห็นเขากินน้ำเงี้ยว ขนาดนี้ น้ำเงี้ยวอะไรเนี่ย น้ำเงี้ยวอะไรคะพี่น้อง
ค่ะก็น้ำเงี้ยวเลย
ทำไมมันมีกระดูกอ่ะ
ก็กระดูกเขานี่แหละเจงไม่เอาก็ได้เดี๋ยวหา
มันมีกระดูกให้เราด้วยครับโอ้โห นี่ครับขนมจีน
เดี๋ยวหาถังขยะให้นะ
ต้องผักดองหน่อยมั้ย หลังจากที่โซยขนมจีนน้ำเงี้ยวไปแล้ว50 บาทไม่แพงนะโอเคอร่อยด้วยเผ็ดๆรสชาติแซ่บๆโอ้ยตรงนี้เป็นความเป็น feeling ย้อนยุคนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยแซ่บอีสานอย่างเงี้ย คนละคนก็นั่งทานอย่างเงี้ยได้ feel มากว่างานวัดภูเขาทองมีเสน่ห์จังเลยอ่ะ มีวันที่8ถึงวันที่17เฮ้ย จำปาดา พี่น้องจำปาดา อ๋อค่ะ ว้าไปดีกว่า โอ้ยห้องน้ำที่สวยจังเลยอ่ะ มาพัดหลงกับพี่น้องแล้วเนี่ย มีจำบัดอะทอดแต่ทอดไม่ทัน โอ้คนขายดีมากเลยอ่ะ ก็จะกินอะไรดีชีวิตฉัน กินแล้วหนึ่งอย่างแต่อยากกินอีก ดูดิห่อหมกทะเลย่าง เราทำไงดีกับชีวิตแล้วพี่น้องอ่ะ บัดดี้หาย เดินไปทางนี้คือขวามือออกแล้วเหรอ ขวามือคือทางออกเหรอคะ ออกไปไหนขวามือเราไม่ออกเราเดินรอบชายวัดก่อน หมูมาเป็นตัวเลยอะ เขาก็จัดงานแบบให้เดินโดยรอบนะคะ ดูแบบโปร่งๆโล่งๆสบายๆ อันนี้มาถึง อาหารบางอย่างเราก็คุ้นตาตามที่เราไปงานแฟร์ของเรามาแต่บางอย่างก็ ไม่คุ้นตา นี่แมลงทอดชอบความเป็นซุ้มนะเขาจัดซุ้มสวยมากพี่น้อง พี่น้องเมื่อกี้จะซื้อจำปาดะแต่แถวยาวมาก ไม่ใช่พี่เปียกเขาบอกว่าก็ทอดอีกที่หนึ่งรอ ใช่ อันนี้คือทางลง เยอะอย่างนี้ เห็นว่าเดินอันนี้เป็นซุ้มเดินมาเฉยๆพี่น้องเดินตรงไปเลยค่ะ ก็มีแบบขายร้านเป็นของร้าน souvenir พี่ข้างในดูดิ
แล้วก็หลวงพ่อดวงดีก็จะบอกที่เดี๋ยวเรามาพร้อมกันเนี่ย
คือถ้าเวลาปกติแสดงว่าน่าเที่ยวแล้วนะเขาจัด location เนาะพี่เนาะเขาจัดตำแหน่งงานดูดีดูดีโอ้ ขายเป็นเสื้อแบบว่าเสื้อแบบ golden นะคะ Golden Mountain
คุณโยมที่จะมารับได้วัตถุ
สวยแล้วดูสะอาด
โอ
มงคลนะคุณโยม้
ด้วยนี่ขนาดงานวัดยัง
มาตรงนี้แล้วคุณโยมเชิญมาตรงนี้เลยแล้วก็พระอาจารย์ท่านก็จะได้
ใช่ค่ะ
จุดนี้เนี่ย ก็จะเป็นจุดเดียวนะโยมที่เปิดจำหน่ายให้ญาติโยมได้ร่วมบูชา
อันนี้เราจะวนกลับมา ทางที่เรามาเข้าแล้วนะคะ ตอกเส้นสีไพเขาลุยทุกงานจริงๆนะคะ
เยอะเลย
ตอกเส้นสีไฟไปทุกงานแฟร์เลยค่ะ
สีแดงดวงดี
อันนี้อะไรอ่ะพี่น้อง
อันนี้สีแดงหรือเปล่าตาหลวงพี่ก็ไม่ดี200 บาทได้หลวงพ่อดวงดีแล้วก็หลวงพ่อโชคดี
อันนี้เขาปลูกน้ำมนต์ไงที่เอาได้อ่ะพี่เมื่อกี้ที่ท่านประกาศอ่ะ
ขอให้คุณโยม เพราะว่าตาหลวงพี่
โอ้ตรงนี้วัดภูเขาทองสวยมากมุมนี้สวยที่สุดอ่ะ
ผู้หญิงดวงดีผู้ชายโชคดีคุณโยม ก็ถือว่าแล้วแต่เราจะคิดละกันเพราะว่า
เห็นแล้วก็อยากเดินขึ้นไปมากเลยนะคะ
ก็จะมีทั้งหลวงพ่อโชคดีแล้วก็หลวงพ่อดวงดี คุณโยมร่วมทำบุญ200 บาทนะคุณโยมรับหลวงพ่อโชคดีแล้วก็หลวงพ่อดวงดีคุณโยมรับหลวงพ่อดวงดีกี่องค์
ลอยกระทง ลอยกระทงมาที่บูชาพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อหลวงพ่อเศรษฐีนวโกฏหนึ่งองค์แล้วก็หลวงพ่อดวงดีหนึ่งองค์ใช่ไหมขอโชคดีหนึ่งองค์
โอ้ย เมื่อกี้เดินพี่น้องเมื่อกี้มีขวามือเหมือนเดินออกไปไหนก็ไม่รู้
หลวงพ่อ ก็อนุโมทนาสาธุกับโยมพี่ด้วยนะที่ร่วมทำบุญวันนี้
มีขายไก่ เดินวนกลับมาถึงจุดชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะนั่นแสดงว่า งานภูเขาทองไฮไลท์ก็คือเดินขึ้นไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้านบนของพระบรมบรรพตนะคะ แล้วก็เดินหาของกินรอบๆลานวัดภูเขาทอง นั่นแสดงว่าวันนี้งานนี้น่าจะจบนะราวๆแถวๆนี้แล้วไม่ได้ดูวุ่นวายมากเพียงแค่คนเยอะ
ดูเพลินมากเลยอ่ะไม่รู้ตัวนะว่าวนอ้อมมาได้ยังไง
คือไฮไลท์อ่ะพี่เขาจะอยู่ที่ขึ้นไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้านบน แต่เราไม่เป็นไร วันนี้เราถือว่าเรามาเก็บภาพบรรยากาศวันแรกของงานภูเขาทองนะคะ วันที่ 8 งานมียาวไปถึงวันที่ 17 เลย ใครเป็นชาวกรุงเทพ ชาวนนท์ชาวปทุม ชาวยา หรือชาวไหนก็ได้ที่อยากมา ก็มาได้เลย วันนี้พี่จะกลับก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายวุ่นวายนิดนึง คนเยอะนิดนึงแต่ให้เห็นถึงความมีเศรษฐกิจ แล้วก็ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ดู work มากเลย วันนี้กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ